ช่วงล่างหนักหนาสาหัสแค่ไหน
ว่ายังไง
นี่แหละครับคัมภีร์เล่มใหม่ของช่อง สวัสดีครับกลับมาพบกับงานปั้นอีกแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้น่าจะเป็น W สอง หนึ่ง สอง Benz E Class ไฟแยก เข้ามาอาการแรกเลยคือตอนเช้าสตาร์ทยากแช็ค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 แล้วค่อยชึ่งสองนั้นคือมีอาการเร่งเร่งเร่งแล้วเนี่ย ขับแล้วเร่งไม่ออก ดับเครื่องสตาร์ทใหม่ หาย เอ้าทำไมถึงเร่งไม่ออก เดี๋ยวเรามาแก้ไขไปพร้อมๆกัน รวมไปถึงการ maintenance ต่างๆของรถที่อายุประมาณนี้นั้น ณ วันนี้ราคาอะไรจะไปถึงเท่าไหร่แล้ว ในเมื่อเราจั่วหัวว่าเป็นคัมภีร์ปั้นฉบับใหม่นั้นเปิดมาครับ อาการประจำรุ่นของเครื่อง เอ็ม สอง เจ็ด หนึ่ง evo คือเฟือง Advance หรือว่าเฟืองแคมฝั่ง ไอ ดี และไอเสียทั้งคู่ คู่นี้เนี่ยปกติแล้วรถมันจะมีอาการที่เฟืองแคมสึก และเฟืองแคมเลื่อนจากตำแหน่งที่ถูกต้อง บางครั้งจังหวะโชคไม่ดี เครื่องยนต์ทำงานแล้วโซ่ timing ที่ควบคุมการทำงานของลูกสูบนั้นกระโดดข้ามเฟือง พอกระโดดข้ามเฟืองปุ๊บลูกสูบวาล์วต่างๆทำงานผิดจังหวะเครื่องพังครับ อาการเริ่มต้นสังเกตไม่ยาก ตอนเช้าสตาร์ทยาวครับ ฉึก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 เหมือนกับคันนี้เลย ถ้าเกิดเป็นอาการนี้นำเข้าอู่ตรวจสอบด้วยการเปิดฝาครอบวาล์วออกมาเช็คเฟือง Advance เช็ค mark ดูว่า mark มีการเคลื่อนตัวเฟืองนั้นมีการสึกหรอหรือไม่ ถ้า mark เคลื่อนเรียบร้อยครับ จัดการยกเฟือง Advance เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ซึ่งในตลาดเนี่ยจะมีให้เลือกหลายอย่างมากๆ เฟืองแคมแท้นั้นตัวละ สองหมื่น กว่าคู่หนึ่งเนี่ย ห้าหมื่น กว่าบาท ไล่มาจนเป็นของเทียบงานจีนหลายๆเกรดนะครับ ต้องบอกว่าในตลาดมีให้เลือกร่วม สิบ เกรดด้วยกัน ส่วนคันนี้นั้นเลือกใช้เป็นงานเทียบที่ทาง ที เอส Benz Service ทดลองใช้มาแล้วร่วม สอง ปี ไม่มีปัญหาตามกลับมา ก็เรียกว่าเป็นตัวที่ใช้ได้ในราคาเบาๆ คู่ละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท และไหนๆเปิดทำเฟืองกันวันแล้วเนี่ยแนะนำว่าควรจะยกไปทั้งระบบตัวโซ่ timing ฝาปิดสลักโซ่สะพานโซ่ประกับโซ่โช้คอัพโซ่ พวกนี้ควรจะเปลี่ยนทั้งหมด และก็เจอจุดต่อมาที่มักจะเป็นกันกับรถทุกๆคันนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ เอ็ม สอง เจ็ด หนึ่ง evo นะ คือฐานกรองน้ำมันเครื่อง ซึ่งจะเป็นพลาสติก แล้วก็จะมีประเก็นอยู่ ตรงนี้เนี่ยถ้าอายุเขาได้ประเก็นยานเสื่อมสภาพก็จะมีอาการรั่วซึมตัวเสื้อกรองนั้นจะเป็นวัสดุคล้ายพลาสติก พอผ่านความร้อนอายุนานๆเข้าเนี่ยจะมีอาการบิดตัวหดตัวหรือว่าแตกร้าวได้ จุดต่อมาสำหรับจุดอ่อนของ เอ็ม สอง เจ็ด หนึ่ง evo อันนี้คือสามทหารเสือฮะ ก็คือสกรูแป๊บเทอร์โบ ท่อน้ำข้างเครื่อง ท่อเบนซินไหลกลับและท่อ ไอ ดี สามชิ้นนี้นั้นคันนี้ก็โดนเช่นเดียวกัน ซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยราคาไม่ได้แพงครับเก้าร้อยกว่าบาทพันกว่าบาท แต่เป็นจุดที่ชอบเกิดอาการรั่วซึม และพักหลังๆนั้นด้วยอายุรถเขาเนี่ยมันจะมีท่อเบนซินใต้เครื่องอีกเส้นหนึ่งที่มักจะให้เปลี่ยนไปด้วย ใครที่เป็นอู่และดูคลิปนี้นั้นก็ไล่เปลี่ยนไปพวกนี้แหละครับ โดนทุกคัน และนอกจากที่เราไล่มาสามจุดใหญ่ๆนั้นอื่นๆก็ไล่ทั่วไปครับ ตรงไหนมีรั่วซึมก็เปลี่ยนประเก็นไป ไล่เปลี่ยน O-ring ท่อร่วม ไอ ดี O-ring ปากท่อร่วม ไอ ดี O-ring มอเตอร์คันเร่ง จุดต่อมาที่เราตรวจสอบแน่นอนครับ คือระบบน้ำที่พังกันบ่อยๆคือกระป๋องพักน้ำถึงอายุเขาก็จะกรอบแตกร้าว อันนี้เป็นทุกยี่ห้อทุกคันทุกรุ่น พอเปลี่ยนกระป๋องพักน้ำก็เปลี่ยนท่อยางกระป๋องพักน้ำเปลี่ยนฝาหม้อน้ำไล่เปลี่ยนวาล์วน้ำไปด้วย ส่วนปั๊มน้ำคันนี้ยังอยู่ในสภาพที่โอเคอยู่ก็ข้ามไป จากนั้นเนี่ยรถเทอร์โบทุกยี่ห้อจะต้องเช็คเหมือนกันคือท่ออินเตอร์ท่ออินเตอร์นั้นส่วนมากจะเป็นพลาสติกฮะมันก็จะกรอบเสื่อมตามอายุของเขานั่นแหละ คันนี้นั้นโดนท่ออินเตอร์ทั้งซ้ายและขวาเบิกแท้ใส่เข้าไป จากนั้นมาไล่ชุดหน้าเครื่องที่เวลาขับแล้วจะชอบมีเสียงดังวืดวืดวัดวาดบางครั้งเนี่ยรถเดินเบาแล้วเสียงรถเราทำไมดูเก่าจัง จริงๆเครื่องไม่ได้โทรมครับ หลายๆครั้งนั้นเกิดจากชุดลูกรอกตัวตั้งตัวตามสายพานหน้าเครื่อง ซึ่งคันนี้ก็โดนทุกชิ้น หลักๆก็ประมาณนี้ซึ่งรถคันอื่นๆของเพื่อนๆอาจจะมีเพิ่มเติมหรืออาจจะมีไม่ครบตามนี้อันนี้แล้วแต่อาการและแต่สภาพ ส่วนคันที่เราปั้นไปในแบบคันนี้นั้นซ่อมในโหมดของเครื่องยนต์รวมถึงเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ใบปัดน้ำฝนจบไปทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดพัน กับแปดร้อย บาท เล่ามาซะน่ากลัวเลยเปิดคลิปมาก็แบบว่าคันนี้โดนทุกชิ้นเลือกใช้อะไหล่แท้บ้างเทียบบ้างในเกรดที่มีคุณภาพราคาไม่ได้น่ากลัว เอ้าไปต่อกันในหมวดของช่วงล่างกัน
ช่วงล่างหนักหนาสาหัสแค่ไหน
ว่ายังยังอ่าก็มีแค่พวกปีกนก
อ่าปีกนก
ปีกนกซ้ายขวาเหล็กกันโคลงลูกหมากโคลงโช้คนี่เขาใส่โช้คแต่งมาแล้ว ไม่ได้เปลี่ยน
อ่าเป็น เอาเป็นโช้คมาแล้วอ่าเทอินมาแล้ว
ใช่
สีเขียวมาเลย
แล้วก็พวกแท่นเครื่องแท่นเกียร์
เป็นแท่นเกียร์เปลี่ยนใหม่เรียบร้อย
ช่วงล่างปัจจุบันนั้นราคาก็ยังนิ่งๆอยู่เทียบจาก สองถึงสาม ปีก่อน ราคาไม่ได้ต่างกันมากนัก คันนี้โดนหมดเลยครับเหล็กกันโค้งหน้าลูกหมากโค้งหน้าปีกนกล่างมีเนียมข้างซ้ายข้างขวาแขนเหล็กข้างซ้ายข้างขวาลูกหมากปีกนกล่างยาแท่นเครื่องยาแท่นเกียร์เปลี่ยนจานเบรกแท้ผ้าเบรกแท้สายไฟจานเบรกรวมน้ำมันเบรกเบ็ดเสร็จบวกกับค่าบริการเนี่ยจบไปทั้งสิ้น หกหมื่นห้าพัน กับอีกห้าสิบ บาทอย่างไม่รวมโช้คอัพใครที่โดนยกแพของแท้คือโช้คอัพและส่วนประกอบด้วยนั้นเบ็ดเสร็จนั้นให้กำไว้ประมาณ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ในส่วนของเกียร์กระตุกนั้นอันดับแรกเลยก็คือ
อ่าของเขาที่โค้ดเขามันติดมามันติด Y สามทับแปด เอ็น สี่ แล้วก็เกียร์กระตุก แต่ทีเนี้ยรถเนี่ยน้ำมันเกียร์มันดำมากเลยและล้างสมองเกียร์ไปแล้ว เดี๋ยวจะไปวิ่ง adapt ถ้า adapt ไม่ผ่านอาจจะต้อง overhaul ครับ
ผ่านถ้าเกิดล้างแล้ว adapt ผ่านก็จบ
จบ
ไม่ผ่านก็ยกอีกรอบ
ถ้า adapt ไม่ผ่านก็ต้องยกลงมา overhaul ครับ น่าจะต้องเปลี่ยนพวกชุด O-ring เพราะว่าเสื้อเกียร์มันน่าจะร่อนครับ
เบื้องต้นเกียร์คันนี้ fault code เขาบอกอยู่แล้วว่าสมองเกียร์เสียก็เปลี่ยนสมองเกียร์ไป จากนั้นก็ต้องมีค่าโปรแกรมค่าย้ายข้อมูลจากสมองเกียร์เก่ามาใส่สมองเกียร์ใหม่มิฉะนั้นรถจะสตาร์ทไม่ติด จากนั้นก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ครับ ล้างแผงวงจรเกียร์ทำความสะอาดต่างๆ เปลี่ยน O-ring เปลี่ยนสกรูอ่างเกียร์ เปลี่ยนสกรูหม้อ torque เกียร์ แล้วก็ตัวล็อกแผงเกียร์เบ็ดเสร็จ ในส่วนนี้นั้นจบไปเบื้องต้นที่ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบ บาท โดยมากเนี่ยอาการจะหายนะครับเวลาขับแล้วเกียร์กระตุก คันนี้นั้นพอเอาไปขับขับไปขับมาแล้วดีขึ้นเยอะมากๆ แต่ก็ยังมีอาการกระตุกอยู่ คุยกับท่านเจ้าของ ท่านเจ้าของบอกว่าท่านสามารถจับอาการได้แม้จะมีอาการเบาๆ ดังนั้นก็เลยสั่งให้ผมเอากลับไปยกเกียร์ใหม่ งวดนี้ก็เลยได้ผ่าเกียร์สมใจ แล้วก็คันนี้แหละครับ เป็นหนึ่งในในแบบในคลิปเกียร์รถ benz ทำไมเสีย เพื่อนๆสามารถไปดูคลิปเก่าได้ในรายละเอียด แต่หลักการคือเจ้าเกียร์เจ็ด speed ตัวนี้ของ Mercedes-Benz นั้นจะมีปัญหาประจำตัวเลยก็คือว่าตัวผิววัสดุของเสื้อเกียร์เนี่ยร่อนออกมาเป็นผง พอเป็นผงผสมกับน้ำมันเกียร์วิ่งเข้ามาในระบบปุ๊บ เขาจะชอบไปอุดตันกับตาม valve body ตามร่องตามทางเดินน้ำมันต่างๆ ที่ดูซับซ้อนอย่างที่เห็นบนหน้าจอนี่แหละครับ ตันไปตันมาปุ๊บ พอมันตันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยจะเกิดอาการเกียร์ไม่เปลี่ยน เพราะว่าตัว valve body เนี่ยการทำงานคือใช้น้ำมันเกียร์นั้นไปดันให้เปิดวาล์วเพื่อสั่งตัวเกียร์ให้เปลี่ยนเกียร์ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หรือว่าเกียร์ถอย หลักการการทำก็คือว่ารื้อเกียร์ออกมาเป็นชิ้นๆ ขูดลอกผิวเกียร์ที่ร่อนออกมาให้สะอาดอย่าให้เป็นผงอีก เคลือบน้ำยาป้องกันการลอกร่อนเพิ่ม จากนั้นก็จะเป็นชุด service เกียร์แล้วครับ เป็นชุด overhaul จะมี O-ring ต่างๆ มีประเก็นบางส่วน แล้วก็ไหนๆรื้อแล้วเนี่ยส่วนมากมักจะเอาลูก torque ไป service ใหม่ เปลี่ยนผ้าคลัตช์ torque เปลี่ยนลูกสูบ torque จากนั้นก็ล้างแผงวงจรเกียร์ ล้างสมองเกียร์อีกรอบนึง ประกอบกลับเข้าไป reset ของเหลวใหม่ทั้งระบบอ้ออย่าลืมเปลี่ยนไส้กรองเกียร์แล้วก็ยางอ่างเกียร์ไปด้วย ซึ่งคันนี้นั้นรอบที่สองจบไปทั้งสิ้น สี่หมื่นสี่พัน กับอีก ห้าสิบ บาท และพอเรามารวมกับงานส่วนเกียร์รอบแรกที่แผงวงจรเกียร์เสียนั้น เบ็ดเสร็จจบไปทั้งสิ้น เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ทีนี้เกียร์ใครอาการเริ่มไม่ดีนั้นดูไม่ยากครับ อาการตั้งต้นของเขาเนี่ยมักจะเป็นตอนที่เราสตาร์ทรถตอนเช้า แล้วจากเกียร์ P เข้าเมื่อเกียร์ D รถจะมีอาการกระตุกนิดนึง ภาษาช่างบางคนเรียกว่าเกียร์มันเด้า ถ้ามีอาการแบบนี้นั้นก็ให้ระวังครับว่าเกียร์นั้นอาจจะต้องทำเหมือนคันนี้
คันนี้ก็เอาเรื่องอยู่
อันนี้หนักครับอะไรที่อะไรที่มันประจำรุ่นอ่ะคันนี้โดนครบ
คันนี้เหมาหมด
ใช่
นี่คือคัมภีร์เล่มใหม่ของเรา
เฟืองแคม เฟืองแคมแผงเกียร์ แล้วก็พวกช่วงล่าง แล้วก็หลังคา อันนี้โดนหมด
ครบ อ๋อเหลือกล่อง
ใช่ครับกล่องเครื่องไม่ไม่ตอนนี้ไม่ได้เป็น
ถ้าได้กล่องอีกใบนึงนี่ครบทุกอย่างเลยนะ
กล่องเครื่องเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าเขาคุ้นๆเหมือนเขาซ่อมมาเลยหรือเปล่า ของตรงนี้ คุณว่าเนี่ยเขาซ่อมมาแล้วพี่นี่
อ่ะเรียบร้อยทำมาแล้วถูกปะ
สติ๊กเกอร์แปะยังอยู่เลย
อ่า ครบ คันนี้ครบ
อ๋อซ่อมมาแล้ว แล้วก็มีพวก
ความหมายว่าจบไปก็ยาวๆนะ
เขาเปลี่ยนเฟืองแคมเปลี่ยนโซ่
ทุกสิ่งอย่างที่ เอ็ม สอง ที่หนึ่งจะเป็น
<laughs> เกือบเกือบ
นี่แหละครับคัมภีร์เล่มใหม่ของช่อง อะไรที่เคยรีวิวว่าซื้อ สองหนึ่งสอง มาเครื่อง เอ็ม สอง หนึ่ง evo แล้วจะโดนนั้นคันนี้โดนทุกจุด
ในหมวดของการซ่อมบำรุงคันนี้นั้น ส่วนเครื่องช่วงล่างแล้วก็เก็บเกียร์สองรอบนั้นจบไปทั้งสิ้น สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ฉ่ำเลย
ในส่วนของ Entertainment นะครับก็ยังคงใช้บริการคุณนก Sound Station เหมือนเดิมนะครับอันดับแรกเลยคือลอกฟิล์มเก่าที่หมดอายุเสื่อมสภาพนั้นติดฟิล์มใหม่ ใส่จอ Android แบบ สิบจุดสองห้า นิ้วนะฮะพร้อมกับกล้องถอยเพราะกล้องถอยเดิมเนี่ยคันนี้มีกล้องถอยมาแต่ว่ามุมมองนั้นค่อนข้างแคบเปลี่ยนตัวใหม่ไปจะได้มุมมองที่กว้างขึ้นรวมไปถึงติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลัง เจ็ดสิบ ใหม่ที่มีระบบ เอ ดี เอ เอส เหมือนเคย
ระบบ Entertainment เราเล่ากันบ่อยๆ เราติดตั้งกันทุกคันรายละเอียดคงไม่ต้องลงลึกนะครับ ราคายังคงเป็นราคาเดิม ฟิล์ม สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear จอ Android กล้องถอยกล้องด้านหลังซิมหลายปีนั้น คันนี้จบไปทั้งสิ้น สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเห็นได้ว่าตัวจอ Android นั้นราคาแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เนื่องจากตัวนี้นั้นผมจังหวะดี ได้คนรู้จักกันนั้นขายรถไปแล้วถอดจอ Android ออกมา จอเนี่ยเขาเพิ่งใส่ได้ไม่กี่เดือนสภาพใหม่มากๆ ผมเพียงแค่ฝากซื้อสายสัญญาณที่เจ้าของเก่าลืมถอดมารวมกับค่าบริการ เขาก็เลยจบไปแค่เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ แต่ถ้าเกิดซื้อใหม่ปกติเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน เก้าร้อย
Central World
บาทรวมติดตั้ง
อีกจุดหนึ่งที่จะเป็น สองหนึ่งสอง หรือว่ารถเอ่อรถ benz ที่เป็นรถ grey เนี่ยที่เขาจะมีกันก็คือเบาะลมหรือว่าเรียกว่า lumbar support ที่จะเป็นนี่ครับปุ่มปรับอยู่ข้างนี้นะครับจะปรับจะมีถุงลมเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างซึ่งรถส่วนมากที่ผ่านมือผมมาหรือที่ผมเจอไอ้เจ้าเบาะลมเนี่ยทั้งคนขับทั้งคนนั่งส่วนมากจะหมดสภาพใช้งานไม่ได้ซึ่งเกิดจากถุงลมที่อยู่ในเบาะนั่นแหละครับเสื่อมสภาพรุ่นนี้เนี่ยเบาะลมจะมีถุงลมทั้งหมดในเบาะนั้น ยี่สิบสี่ ใบ ปกติช่างแป๊กเนี่ยราคาเปลี่ยนสายลมแล้วก็ซ่อมถุงลมอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทประมาณ สามถึงสี่ วันครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ถุงลมแตกแล้วซ่อมไม่ได้เปลี่ยนถุงลมนั้นช่างแป๊กมีงานเทียบครับเรียกว่างานพิธีแล้วกันผมใช้มาหลายๆครั้งเนี่ยงานสวยแล้วก็ทนทานนะฮะตกใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนอกจากไล่สายลมเช็คถุงลมในเบาะแล้วต้องเช็คปั๊มลมด้วยซึ่งปั๊มลมเนี่ยถ้าเกิดเสียก็จะต้องซ่อมหรือต้องเบิกซึ่งปั๊มลมเนี่ยเท่าที่ผ่านมาไม่ค่อยเจอเสียจะไปเสียก็แต่พวกวาล์วถังลมซึ่งวาล์วถังลมเนี่ยช่างแป๊กสามารถแก้ไขได้ครับในราคา หนึ่งพัน บาทถ้าเกิดโดนทั้งชุดจุกๆอิ่มๆนั้นช่างแป๊กคิดราคาเหมายกชุดไว้ที่ สองหมื่น
แปดพันห้าร้อย บาท ใช้เวลาทำประมาณ สามถึงสี่ วันครับ พร้อมกับประกัน สอง ปี ส่วนคันนี้นั้นโดนไม่หมดฮะ เปลี่ยนถุงลมแค่ แปด ใบครับที่ปีก สี่ ใบ ดันหลัง สี่ ใบ พร้อมกับแก้ตัววาล์วลมด้วย เบ็ดเสร็จนั้นจบไปทั้งสิ้นเพียง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ตอนนี้ระบบเบาะลมกลับมาทำงานได้เหมือนตอนออกป้ายแดง ก็เรียกว่าใครที่มีเบาะลมไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือรถรุ่นอื่นๆนั้นก็สามารถติดต่อช่างแป๊กให้แก้ไขได้ เสร็จจากช่างแป๊กแล้วก็ไล่กันต่อที่ช่างก๊อตครับวัชรพลคันนี้นั้นเดิมเนี่ยสภาพภายในก็ต้องบอกว่าไม่ได้แย่ไม่ได้ทรุดโทรมมาก เริ่มจากเบาะคู่หน้าที่ทรุดก็เสริมฟองน้ำเข้าไปใหม่ คอนโซลกลางที่เป็นสียาง สีหลุดลอกร่อน ตามอายุการใช้งานก็ลอกสียางทิ้งพ่นสีใหม่ อีกทั้งปุ่มจอยสติ๊กที่ควบคุมจอ command ก็ไม่ค่อยดีแล้ว ก็เลยฝากช่างก๊อตถอดแล้วก็ส่งไปซ่อมให้เรียบร้อย ปุ่มลอกในรถทั้งหมด ซ่อมเก็บไปตามมาตรฐานครับ คือพ่นสี solvent base แล้วก็ยิงเลเซอร์กัดลายออกมาคมๆ สวยๆ หัวหมอนด้านหลังที่มีจอจอด่างจอเสื่อม แต่ว่าตัดสินใจว่าน่าจะไม่ซ่อมเพราะว่าจอนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ เปิดมาจอยุคนั้นความคมชัดค่อนข้างต่ำ แต่สีด้านนอกนั้นมีหลุดลอกร่อนบ้าง ช่างก๊อตก็ช่วยเป็นธุระรื้อออกมาทำสีให้ เบ็ดเสร็จคันนี้นั้นเก็บงานภายในทั้งหมดออกมาสวยๆ พร้อมกับ restore ระบบเบาะลมคู่หน้า เบ็ดเสร็จจบไปทั้งสิ้น สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เท่านั้นเอง
ในส่วนของตัวถังเนี่ยเบื้องต้นนะฮะโดยรวมเนี่ยยังไม่เจอรอยคงรอยครูดเพราะว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยท่านเจ้าของนั้นดูแลรักษารถก็โอเคอยู่อาจจะมีร่องรอยในการเก็บซ่อมเสียบ้างซึ่งแถบด้านขวามือเนี่ยเหมือนทำสีใหม่แล้วผมว่าสีมันไม่ค่อยเงาเท่าไหร่รวมไปถึงตัวลิ้นกันชนหน้าครับที่เขาไปเก็บสีดำด้านอาจจะให้ดูทันสมัยขึ้นแต่ว่าตอนนี้นั้นอายุการใช้งานเขาถึงเวลาที่มันเริ่มร่อนออกมาเดี๋ยวเราลองเก็บตัวถังกันดูซึ่งจริงๆเนี่ยคุยกับท่านเจ้าของรถเบื้องต้นเนี่ยคือเก็บเฉพาะกันชนหน้าครับตรงนี้ทำให้เป็นสีขาวเหมือนเดิมของโรงงาน ส่วนด้านข้างเนี่ยอาจจะไม่ทำแต่เดี๋ยวผมขอลองปั่นดูก่อนว่ารอดไม่รอด
ร่องรอยด้านข้างสรุปแล้วขัดสีแล้วดีขึ้นเยอะไม่จำเป็นจะต้องเปลืองเงินทำผมเก็บแต่กันชนหน้าที่ทำสีดำด้านมาแล้วเริ่มลอกนั้นยกกันชนมาทำสีใหม่ทั้งหมดนั้นราคาเพียง สี่พัน บาท
ในส่วนของไฟหน้านะครับข้างขวามือนั้นเจ้าของแจ้งว่าเคยทำมาและปัจจุบันเนี่ยขวากับซ้ายนั้นสีไม่กลืนกันนะฮะเดี๋ยวให้ผมไปจัดการแก้ไข
ในส่วนของอาการไฟหน้านี้ก็รื้อโคมไฟออกมา แก้ไขสายไฟที่เริ่มเปื่อยกรอบแตก จากนั้นเปลี่ยนหลอดไฟใหม่ให้สว่างมากขึ้นแล้วก็เป็นสีเดียวกัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้จบไปเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่ก็เหมือนเดิมครับ ร้านทำไฟหน้านั้นผมก็ไหว้วานเขาทำให้ ไม่ได้ไปทำเอง ดังนั้นไม่มีแนะนำครับ แต่ส่วนล้อแม็กนั้นกลับไปใช้บริการของร้านมณิสาซ่อมล้อตรงมอเตอร์เวย์เหมือนเคยครับ อันนี้แนะนำได้แนะนำบ่อยด้วย เพราะว่าราคาดีงานดีมากๆอย่างที่เห็น จากเดิมทั้งสี่ล้อมีรอยครูด มีรอยหน้าผิวร่อนเป็นขี้กลาก ก็จัดการเก็บหน้าใหม่มาทั้งหมด ซ่อมล้อสี่วงจบไปทั้งสิ้น สี่พัน บาท
และอีกหนึ่งปัญหานะครับของเจ้ารถที่มีหลังคาแก้วไม่ว่าจะเป็น สองหนึ่งสอง สองศูนย์เจ็ด สองศูนย์อะไรก็ตามเนี่ยที่เป็นหลังคาแก้วแบบนี้นะครับ Panoramic Moonroof นั้นจะมีอาการก็คือว่าพออายุเขาได้เนี่ยเวลาวิ่งเจอถนนขรุขระจะมีอาการออดแงดงอดแงดอยู่ด้านในต้องบอกว่าอันนี้เป็นอาการปกติของรถที่มีหลังคาแก้วจะบอกว่าเป็นเฉพาะแต่ benz ก็ลำบากจริงๆผมว่าเป็นทุกยี่ห้อแหละต้องบอกว่าถนนบ้านเราเนี่ยค่อนข้างขรุขระ คลื่นหลุมค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยพวกน็อตยึดต่างๆแล้วก็พวกหมุดยึดพวกกิ๊บต่างๆที่เป็นชุดหลังคา Panoramic Moonroof นะฮะแล้วก็อุปกรณ์ด้านในที่จะใช้น็อตยึดใช้หกเหลี่ยมบ้างใช้อะไรบ้างที่ยึดชุดรางเปิดหลังคา Panoramic Moonroof เนี่ยมันจะมีการคลายตัวบ้างอะไรบ้างทำให้จะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ที่เป็นเหมือนเสียงเหล็กกระทบกันให้น่ากังวลใจ อีกทั้งเนี่ยตัวผ้าหลังคาเนี่ยมันจะมีหมุดพลาสติกซึ่งถ้าเกิดบิดไปบิดมาแล้วเนี่ยหมุดพลาสติกจะมีการสึกหรอทำให้หลวมดังนั้นเนี่ยมันจะมีเสียงทั้งออดแอดออดแอดที่เป็นเสียงพลาสติกแล้วก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กที่เป็นเสียงเหล็ก อันดับแรกเลยก็คือต้องเปิดผ้าหลังคาออกมาแล้วก็ไล่ย้ำยึดน็อตต่างๆยึดกับให้เขาแน่นเหมือนเดิมซึ่งจะต้องมีตำแหน่งการขันต้องมีปอนในการขันขันเสร็จแล้วเนี่ยวิ่งทดสอบก่อนวิ่งจนไม่มีเสียงเหล็กแล้วค่อยเอาผ้าหลังคานั้นประกอบกลับขึ้นไปแล้ววิ่งอีกหนึ่งรอบดูว่าผ้าหลังคานั้นดังหรือไม่ถ้าดังก็เอากลับมาเอาแหวนยางรองในพุกที่สภาพดีพุกตัวไหนสภาพไม่ดีก็เปลี่ยนใหม่ ประกอบกลับไปวิ่งทดสอบอีกสักรอบสองรอบดูซิเสียงเงียบไหมเสียงเงียบแล้วก็คือจบคันนี้ก็คือแก้ไขอย่างที่เล่ามานี่แหละครับซึ่งใช้เวลาค่อนข้างหลายวันอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยผมไหว้วานนะครับช่าง ช่วยทำให้ไม่ได้มีอู่ที่รับแก้ไขเสียงดังหลังคาโดยเฉพาะดังนั้นนี่เป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่จุดของคัมภีร์ซ่อมฉบับนี้ที่เราไม่มีอู่แนะนำครับ
ในหมวดของตัวถังคันนี้นั้นจบไปเบาๆนะฮะเพียง สองหมื่น บาทเท่านั้นเอง ทีนี้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็เหมือนเคยครับ เตรียมรถนำส่งให้กับท่านเจ้าของรถทำ car detailing ทั้งหมดนะฮะไล่มาตั้งแต่ขัดสีลบรอยชักเงา ซึ่งจริงๆแล้วที่เมื่อกี้เราเล่ากันเรื่องตัวถังว่าด้านข้างมีร่องรอยบ้าง แต่ขัดออกนั้นก็มาขัดที่นี่แหละครับ จากนั้นก็ซักพรมทำความสะอาดภายใน ล้างห้องเครื่อง ฟอกฝาท้าย ขัดไฟหน้า รวมถึงไฟ daylight L คว่ำตรงกันชนด้วย นอกจากนี้ผมก็สั่งถาดท้ายรถมาใส่ให้เวลาขนของที่เป็นของเหลวหกจะได้ไม่เลอะเทอะท้ายรถ ในหมวด Car Detailing จบไปทั้งสิ้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
และนี่แหละครับคือทั้งหมดของราคาอัปเดตนะครับการซ่อมกับอาการที่ต้องบอกว่าทุกอย่างที่เป็นอาการประจำตัวที่เป็นอาการเสียประจำรุ่นนั้นคันนี้จัดให้ครบทุกอาการอ๋อไม่ครบทุกอาการยกเว้นกล่องไปหนึ่งใบแต่ที่เหลือนั้นคนเห็นแล้วครับว่าจุดอ่อนจุดที่ต้องซ่อมบำรุงของเจ้าสองหนึ่งสองที่เป็น สองเจ็ดหนึ่ง evo รวมถึงเครื่องอื่นๆที่เป็น สองเจ็ดหนึ่ง evo นั้นปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบห้า นั้นราคาเป็นเท่าไหร่ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับเมื่อ สองสาม ปีก่อนที่ผมทำคลิปไปราคาแปรผันไม่ได้เยอะปรับลดลงมานิดหน่อยโดยเฉพาะในส่วนของเกียร์เนี่ยราคาอะไหล่ถูกลงกว่าเดิมแต่พวกช่วงล่างนั้นผมมองว่าไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนักเพราะว่าผมยังเลือกใช้เป็นตัวช่วงล่าง Lemförder ที่เป็นงาน โอ อี เอ็ม แท้ๆเยอรมันอยู่แต่แน่นอนครับวันนี้ในตลาดนั้นมีช่วงล่างอื่นๆให้เลือกใช้มากมายขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะเลือกใช้บริการ
และในส่วนของคันนี้นะฮะเบ็ดเสร็จรวมทุกหมวดเนี่ยเครื่องยนต์นั้น หนึ่งแสนเจ็ดพัน กับอีก แปดร้อย บาท ช่วงล่างไม่เยอะครับ หกหมื่นห้าพัน กับห้าสิบ บาท เกียร์เนี่ยหนักหน่อยเพราะว่าโดนสมองเกียร์ด้วย รวมงานภายในงานตัวถังงานไฟหน้าเบ็ดเสร็จ entertainment นั้นจบไปทั้งสิ้น สามแสนเจ็ดหมื่นสองพัน กับอีก เจ็ดสิบสาม บาท ซึ่งเท่าที่ผมทำมาเนี่ยเกียร์เจ็ด speed ของ benz ส่วนมากผมจะทำอยู่ประมาณ เจ็ดแปดหมื่น บาท เพราะส่วนมากนั้น valve body เนี่ยมันจะยังไม่โดนฟ้องโค้ดว่าเสีย คันนี้โชคไม่ดีที่ valve body เสีย ก็เลยจบไปที่เกือบ หนึ่งแสน บาท
ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะพอเห็นภาพทั้งหมดแล้วครับว่า สองหนึ่งสอง ณ วันนี้ถ้าเกิดโดนทุกจุดครบๆนั้นเพื่อนๆจะต้องเตรียมเงินซ่อมเท่าไหร่ แต่ต้องบอกว่าคันนี้นั้นเป็นเรียกว่าเป็นเคสพิเศษ ปกติเนี่ยผมปั้นมาแต่ละคันนั้นไม่ค่อยมีใครโดนทุกจุด ก็เรียกว่าเป็นรถครูอีกหนึ่งคันที่วันนี้นั้นจบออกไปเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างครบถ้วนทุกฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม่ว่าจะเป็นเกียร์ที่ทำมาใหม่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นภายใน ไม่ว่าจะเป็นเบาะลมที่เก็บมาครบ ให้เจ้าของเอากลับไปใช้ได้เหมือนตอนออกมาป้ายแดง ส่วนคลิปนี้พี่อาร์ตขอตัวลาไปก่อนครับ พบกับคลิปดีๆของผมได้ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสเวลาสองทุ่มทาง YouTube ครับ ไปละ สวัสดี บาย